นี่ครับกำลังคลอด วัวท้องแรกนะครับ คลอดยาก ไหมเดี๋ยวเราดู ผมนั่งดูกันครับ พามาชมวัวตัวอื่นครับอันนี้เป็น อ่า อะไรวะลืม <laughs> นี่ครับแม่เหมือนแม่ครับตัวนี้ ตัวมึนเลยครับน้องสุดในโคก ลุกแล้ว นี่ ดูอีกสองตัวครับ วัวทั้งหมดมีประมาณแปดตัวครับ ชาลี่ ตัวนี้ก็ ตัวแม่ครับ ตัวแม่ตัวข้างหลังนะครับ ไปดูตัวผู้ครับตัวผู้ที่ซื้อมา นี่ ขวบกว่าครับ ส่วนแม่พันธุ์อยู่ข้างนอกครับให้กินหญ้าอยู่ตัวเดียว กินหญ้าอยู่ไหน ครับกินหญ้า เดี๋ยวมารอลุ้นด้วยกันครับว่าจะตัวผู้หรือตัวเมียครับว่าคลอดยากไหมเดี๋ยวดู น่าจะคลอดยากครับตัวเด็ก ท้องเด็กด้วยครับ นี่ครับกำลังคลอด นี่ครับ โคตรยากนะครับ แม่ แม่ท้องแรกครับ หัวออกมานิดหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวรอดูสักพักครับ โคตรยากโคตรยากครับ
เออនោះជើងជើងគីក្រកូនគី ណាកូនគីជើងក្រគីពីមេគីប្រនោះជើងគីក្រ
อืม กูเลย
អឺអាខំខំខំវានឹងមានចង្វាក់មានប្រឹងមិនចេះខំប្រឹងឲ្យមែនទេ
เออ
វាទឹកណាស់
เกิดสถิติ
ហើយវីអូទៅវិញនេះបើអ៊ំមិនបានមកមើលដេញទៅណាអាលីចូលមានទេខ្លាចគេខំ។
ท้องแรกของเขาครับ เขาได้ตัวเมียนะครับ ตัวเมียรูปสวยนะครับ รูปร่างสวยเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราให้มัน ทำให้มันน้ำออกก่อนครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะสวยไหมครับ ไม่กล้าเข้าไปครับ ชนนะครับตัวนี้ ได้ลูกมานี่ไล่ชน <laughs> วิ่งเกือบไม่ทันครับ <laughs> นี่ครับ คลอดได้สักพักแล้ว พามาดูอ่ะ นี่ลูกครับ น่าจะเหมือนแม่มากเลยครับ ออกสีขาวๆครับแต่คลิปนี้ก็ออกยากนะครับวัวท้องแรกครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ